สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงหูฟังบลูทูธกันบ้างรุ่น LG นะครับ ซีรีส์ TONE Free มีทั้งหมด สอง รุ่นเลย มีรุ่น HBS FN6 แล้วก็ HBS FN4 มี หก กับ สี่ นะครับ ที่โฟกัสเรื่องคุณภาพเสียงเป็นหลัก แถมยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆ มากมาย โดยเฉพาะรุ่น FN6 นะครับ จะมาพร้อมกับกล่องชาร์จหูฟังที่มีฟีเจอร์ปล่อยแสง UV ด้วย เพื่อฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หูฟังไร้สาย TONE Free นะครับ มาจาก LG ได้เปิดตัวทั้งหมด สอง รุ่น ที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับบริษัทเครื่องเสียงสัญชาติอังกฤษนะครับ ที่โด่งดังในเรื่องคุณภาพเสียงที่เคยร่วมงานกับ LG มาแล้ว ในการผลิตลำโพง M-Boom พี เค เจ็ด โดยการันตีเรื่องคุณภาพเสียงระดับพรีเมียม และยังมีดีไซน์ที่สวยงามน่าใช้กับตัวหูฟังนะครับ เป็นแบบรู In-Ear มาพร้อมกับฟีเจอร์ เอช เอส พี ที่จะช่วยจำลองเรื่อง Sound Stack ให้กว้างขึ้นเหมือนเรากำลังฟังเพลงผ่านลำโพงอะไรประมาณนี้เลยนะครับ และยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่นิยมกันก็คือการรับเสียงจากภายนอกเข้ามาในหูฟังโดยไม่ต้องถอดหูฟังเลย จุดเด่นที่น่าสนใจที่สุดของ LG นะครับจะอยู่ที่ตัวกล่องหูฟัง ซึ่งจะมีเทคโนโลยี UV Nano ในการฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียในตัวหูฟังในขณะกำลังชาร์จนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในสถานการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีเลย ตัวหูฟังนะครับยังสามารถฟังต่อเนื่องได้สูงสุดถึง หก ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ และยังชาร์จผ่านกล่องเพื่อใช้งานต่อได้อีก สิบแปด ชั่วโมงเลย โดยมีให้เลือก สอง สีนะครับ สีคลาสสิก มีสีขาวและสีดำ ส่วนเรื่องราคาและวางจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัด เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันอีกทีนึง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก The Work a Gadget แล้วก็ Doyfair ด้วยนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ